ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคแล้ววันนี้ นะฮะ ก็ คอนเสิร์ตของเราจบเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แอบลุ้นในใจทองหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ แล้วฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฮะ นี่ฝากเก็บดีๆนะครับพี่ครับครับอันนี้เลยครับ พี่ไม่สนใจริทอ่ะ จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินอีกรอบก่อนนะ ก็ไม่มาพร้อมกัน ฮะ อะไร ขี้บน นิดนึงนิดนึงใบทองอยู่ตอนนี้นะ อ่ะเพลงต่อไปนะฮะที่จะมาร้องนะครับขอออกตัวก่อนนะฮะเพลงนี้ เพลงนั้น เดี๋ยว ใจเย็นๆนะฮะ ของดีมันต้องอดใจรอ เคยได้ยินไหมครับคำว่าช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะ ก็เพลงต่อไปที่จะมาร้องนี้นะฮะเป็นเพลงที่ เรียกว่า อยากร้องมานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้ร้องสักทีนะฮะ ก็ ต้องบอกว่าอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะมันค่อนข้างร้องยากอยู่นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะเสียงดังๆนะผมคิดว่าทุกคนร้องได้นะฮะไปฟังเพลงนี้นะครับกับการร้องครั้งแรกของริทนะฮะ เผลอรักหมดใจฮะ เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เมื่อเธอนี้มันเกิดคำถามข้างใน ก็ไม่รู้ที่เป็นมันคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองเป็นทุกที บอกตัวเองอย่าไปคิดเกินเลย เรื่องอะไรก็จะเป็นเช่นนี้ จะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ฟังเมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอ ท่าทางมันคงจะเพ้อรักเธอ หมดใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บอกแล้วว่าร้องครั้งแรกจริงๆนะฮะ ขอบคุณครับ ครับ